เดิมทีนะครับ หัวหน้าฝ่ายของเรานะครับก็เป็น คุณ ตวนอิลฮัมนะครับคุณจอหลงนะครับก็ได้ทำหน้าที่เป็นอามิรนะครับ1ปีที่ผ่านมาก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่ปัจจุบันล่าสุดนะครับเราก็ได้มีอามิรท่านใหม่นะครับก็คือ คุณมุตกีนเจและนะครับก็เป็นอาจารย์นะครับสอนโรงเรียนมัธยม ของอำเภอแว้งนะครับก็ได้เข้ามาทำหน้าที่แทน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพิเศษสำหรับเช้านี้กับเราฝ่ายสังคมสงเคราะห์สำนักพิมพ์อัซซาบิกูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับตลอดระยะเวลา1ปีเศษๆนะครับที่พี่น้องได้ติดตามผลงานของการดำเนินงานของฝ่ายของเรานะครับ ก็ จะพบว่าการดำเนินงานของเราเนี่ยก็ได้มีการนำเสนอผลงานนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดทุกพื้นที่นะครับ ด้วยกับการให้ความช่วยเหลือด้วยกับการที่ได้รับความช่วยเหลือนะครับจาก พี่น้องเครือข่ายในพื้นที่นะครับทั้ง4จังหวัดนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการ จัดรายการนะครับจัดรายการเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการที่ ทีมงานของเรานะครับได้นำเสนอ เป็นโครงการพิเศษก็ดีนะครับ ทีมงานของเราอามิตของเราหัวหน้าฝ่ายของเราได้มีการนำเสนอผลการดำเนินงานนะครับได้มีการเสนอระบบการทำงานของเรานะครับก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของที่ทีมงานของเราได้ดำเนินการมา ครับ1ปีที่ผ่านมานะครับก็ทางทีมงานของเราได้มีการประชุมพูดง่ายๆว่ามีการประชุมอย่าง ต่อเนื่องนะครับเป็นระยะระยะ นะครับโดยปกติเราก็จะมีการประชุมทีมงานของเรานะครับคือเรียกง่ายๆว่าชูรอนะครับทั้ง6คนนะครับทีมงานของเราซึ่งประกอบด้วย6คนนะครับ ก็มีการประชุมทุกอาทิตย์นะครับอย่างช้าที่สุดก็ประมาณเดือนละ1ครั้งนะครับเพื่อทบทวนการทำงานที่ผ่านมาจุดไหนที่เป็นจุดแข็งนะครับเราก็มาคุยจุดไหนที่เราเป็นจุดที่เราต้องมีการปรับปรุงพัฒนาเราก็มานั่งคุยกันแล้วก็หาแนวทางการแก้ไข เพื่อมีการพัฒนาต่อไปนะครับ1ปีที่ผ่านมาเราก็ได้มีการทบทวนแล้วก็ได้มีการ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆด้วยความที่ว่าพี่น้องนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้อง ที่มีจิตศรัทธานะครับมีความเชื่อมั่นในการทำงานของเรานะครับทำให้เราได้เติบโตขึ้นมานะครับก็ขยายวงในเรื่องของการช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ คิดทางทีมงานของเราก็คิดว่าเราก็ต้องมีการพัฒนาและก็ปรับปรุงกันต่อไปอีกนะครับเพื่อให้การทำงานของเราเนี่ยมีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับวันนี้ก็เช่นกันนะครับก็ในนามตัวแทนก็คงจะขออนุญาตนะครับใช้เวลานะครับนี้นะครับ บอกเล่าพี่น้องนะครับถึงระบบการทำงานซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ มีการชี้แจงไม่ได้มีการสื่อให้พี่น้องได้รับทราบและได้เข้าใจในเรื่องของระบบการทำงานของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างก็ดีโครงสร้างของทีมงานของเราก็ดีหรือระบบการทำงานของเราก็ดี นะครับวันนี้ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับก็ได้มีโอกาสอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ได้มีโอกาสที่เราได้มี โอกาสสื่อให้พี่น้องนะครับได้รับทราบ พี่น้องครับการทำงานของเรานะครับด้วยการขับเคลื่อนนะครับ กับบุคลากรที่มีอยู่6คนนะครับที่รับผิดชอบ4จังหวัดนะครับร่วมกับเครือข่าย นะครับในพื้นที่นะครับส่วนหนึ่งนะครับ6คนนี้ทำงานยังไงที่ผ่านมาเราก็มีการแต่งตั้งหัวหน้าฝ่ายนะครับรองหัวหน้าฝ่ายเลขานะครับแล้วก็ผู้ที่ทำงานในเรื่องของการผลิตสื่อก็ดีนะครับแล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องของภาคสนามก็ดี นะครับ มาถึงจุดนี้เราก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับบางส่วนนะครับเพื่อให้ดูแล้วมันมีความเหมาะสมนะครับมีความสอดคล้องกับการทำงานจริงๆในพื้นที่ของเรานะครับแล้วก็จะขอชี้แจงขอแจ้งนะครับให้พี่น้องครับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องว่า โครงสร้างของเราการทำงานของเราเนี่ย จะมีรูปแบบการทำงานอย่างไรนะครับณตอนนี้นะครับการทำงานของเรานะครับ ต้องขออนุญาตนะครับชี้แจงว่าการทำงานของเราเนี่ย เราจะขอ กล่าวถึงนะครับสองประเด็นนะครับ2จุดนะครับจุดหนึ่งก็คือเรื่องของโครงสร้างการทำงาน เดิมทีนะครับ หัวหน้าฝ่ายของเรานะครับก็เป็น คุณ ตวนอิลฮัมนะครับคุณจอหลงนะครับก็ได้ทำหน้าที่เป็นอามิตรนะครับ1ปีที่ผ่านมาก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ก็ ด้วยภารกิจนะครับของ น้องตวนอินฮัมนะครับซึ่งนับวันก็จะมีเพิ่มขึ้นด้วยการที่ทำงานราชการแล้วก็ทำงานในส่วนของการพัฒนาท้องถิ่นนะครับพัฒนาเทศบาล ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบต่อประชาชนพอสมควรนะครับแล้วก็ภาระหน้าที่ส่วนตัวภาระอะไรต่างๆหลายๆอย่าง ทำให้ น้องนะครับคุณตวนอิลฮัมเนี่ยมีความรู้สึกกังวลนะครับต่อระบบการทำงานว่าไม่สามารถเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนได้ก็เราก็มีการประชุมนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย ก็ปัจจุบันล่าสุดนะครับเราก็ได้มีอามิตรท่านใหม่นะครับก็คือคุณมุตกีนเจและนะครับก็เป็นอาจารย์นะครับสอนโรงเรียนมัธยม ของอำเภอแว้งนะครับก็ได้เข้ามาทำหน้าที่แทนนะครับในส่วนนี้นะครับส่วนจะมีการอัปเดตหรือส่วนจะมีการชี้แจง เป็นทางการยังไงนั้นก็พี่น้องก็ติดตามได้จากเพจของเรานะครับนอกจากการมีการเปลี่ยนแปลงนี้แล้วเนี่ยเดิมทีเนี่ยบัญชีนะครับบัญชีกองทุนหลักของเราที่เราเปิดรับบริจาคนี้เนี่ย เป็นบัญชีที่ผูกติดกับเป็นบัญชีของอามิร ซึ่งเราค่อนข้างจะเราทบทวนดูแล้วนะครับค่อนข้างที่จะมีความยุ่งยากแล้วจะมีเป็นภาระสำหรับอามิรสำหรับประธานเราค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากว่า เมื่อบัญชีเนี่ยเป็นบัญชีของอามิรแล้วเนี่ยนะครับและด้วยนโยบายของเรานะครับที่เรายังยึดมั่นอยู่เสมอนะครับ2ข้อ1ความอิคลาส2 2ก็คือความโปร่งใส นะครับเราจะต้องมีการรายงานนะครับยอดเงินเข้ายอดเงินออกทุกบาททุกสตางค์นะครับการใช้เงินอะไรต่างๆทุกอย่าง เพื่อที่จะแจ้งให้กับพี่น้องนะครับได้ทราบนะครับว่าเราใช้เงินของท่านทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไปในทางใดบ้างนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นภาระให้กับอามิรพอสมควรเราก็เลยมีการทบทวนใหม่นะครับเลยมีการเปิดบัญชีซึ่งเป็นบัญชีของ พี่น้องท่านหนึ่งนะครับทีมงานของเรานะครับก็ทำหน้าที่เป็นเลขานุการและก็เป็นฝ่ายบัญชีนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบัญชีหลักนะครับซึ่งพี่น้องก็ไม่ต้องตกใจนะครับเราก็จะมีการ แจ้งนะครับ น่าจะแจ้งภายหลังจากนี้หรือเร็วๆนี้นะครับชาวล็อกนะครับ เจ้าของบัญชีนะครับคุณฟารุกอาซามะนะครับเป็นเลขานุการและก็ดูแลในเรื่องของบัญชี เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการอัปเดตบัญชีนะครับรายการทำบัญชีต่างๆเงินเข้าเงินออกโดยเฉพาะบัญชีหลักบัญชีที่เราเปิดรับบริจาคนะครับ นอกจากนี้ก็เราก็จะมีการเปลี่ยนระบบการทำงานนิดหนึ่งนะครับคือที่เหลือนะครับที่เหลือก็จะทำหน้าที่ในการรับผิดชอบพื้นที่เครือข่ายนะครับภายในจังหวัดของตัวเอง นะครับ4จังหวัดนะครับแล้วก็มีผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลด้านสื่อ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่คือส่วนโครงสร้างที่เรามีการปรับเปลี่ยนนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการจัดการความช่วยเหลือนะครับก็จะเรียนให้พี่น้องทราบนิดนึงนะครับว่าก่อนหน้านี้บัญชีเราเนี่ยโดยเฉพาะบัญชีหลัก เราก็มีการจัดสรร เงินนะครับด้วยกับ การระบบการช่วยเหลือประเภทต่างๆซึ่งเราไม่ได้แยกแยะนะครับเราก็จะมีการประชุมให้การช่วยเหลือตามที่พี่น้องนะครับร้องขอมาไม่ว่าจะร้องขอทางเพจของเราหรือ <coughs> ทางใดก็แล้วแต่และก็แล้วแต่นะครับเราก็จะมีการช่วยเหลือไปนะครับตามประเภทนั้นไปนะครับแต่ <coughs> เรากลับมาทบทวนนะครับว่า ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็คงจะ มีความยากลำบากในการพิจารณานะครับว่าประเภทนี้ควรจะให้ไหมประเภทนี้ควรจะให้ไหมประเภทนี้ควรจะให้ใครอะไรยังไงเป็นแบบไหน มันค่อนข้างที่ว่า จะ ไม่ได้ลงรายละเอียดเท่าที่ควรนะครับฉะนั้นเรื่องของการจัดการความช่วยเหลือเนี่ยรูปแบบการจัดการเราก็เลยมาแบ่งใหม่นะครับต้องขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า รูปแบบการจัดการเนี่ยนะครับเราจะมาจาก2ช่องทาง1ช่องทางแรกนะครับก็คืองบบริจาคในกองทุนนะครับ คืองบบริจาคในกองทุนหลักของเราเนี่ยนะครับ เราจะแบ่งเป็น4หมวดนะครับง่ายๆแต่เราจะแบ่งเป็น4หมวดนะครับหมวดที่1เนี่ย เป็นเรื่องของหมวดของโครงการ ช่วยเหลือนะครับหมวดของโครงการช่วยเหลือนะครับ หมวดที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของการมอบถุงยังชีพนะครับหมวดที่3ก็เป็นหมวด ให้กับหัวหน้าฝ่าย สิทธิ์กับหัวหน้าฝ่ายในการที่จะพิจารณาด้วยตัวเองที่จะ ให้นะครับที่จะมอบให้กับคนใดคนหนึ่งที่มีความเดือดร้อนเป็นดุลพินิจเป็นลักษณะของดุลพินิจของหัวหน้าฝ่าย โดยตรงนะครับ หมวดที่4นะครับก็เป็นการช่วยเหลือ ต่างศาสนิก นะครับเราจะแบ่งเป็น4หมวดซึ่งใน4หมวดเราก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์สัดส่วนนะครับ สัดส่วนตามอะไรนะตามความสำคัญแล้วก็ตามปริมาณที่เราคิดว่า ส่วนไหนที่จะ ให้ความช่วยเหลือมากเราก็จะให้สัดส่วนที่ค่อนข้างจะมากนะครับ หมวดของโครงการแรกโครงการ ช่วยเหลือนะครับ จะต้องเป็นโครงการที่ทางผู้ดูแลในพื้นที่เนี่ยเสนอขึ้นมานะครับอาจจะเป็นปัญหาของข้อมูลปัญหาหรือข้อมูลปัญหาในพื้นที่หรือจาก เจ้าของพื้นที่นั้นคิดขึ้นมาเองว่าเราจะเอาโครงการอะไรที่ สามารถเกิดประโยชน์กับพี่น้องของเราช่วยเหลือพี่น้องของเราที่ลำบากในพื้นที่ของเรานะครับ ล่าสุดนะครับเราก็จะมีโครงการ หนึ่งซึ่งเป็นโครงการที่เรานำร่องจากพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็เราก็จะจัดสรรอยู่ในหมวด โครงการช่วยเหลือนี้นะครับ คือโครงการส่งเสริมคนดีที่ช่วยเหลือสังคม นะครับถ้าพี่น้องได้ติดตามเพจเนี่ยรู้สึกว่าเราจะมีการประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับเราก็จะให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนนะครับในส่วนของการให้เงินนะครับ เงินสำหรับ โครงการคนดีที่ช่วยเหลือสังคม ของที่อำเภอแว้งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของมีพี่น้องท่านหนึ่ง ก็เป็นจิตอาสาในเรื่องของการสอนอัลกุรอานนะครับทางเราก็คิดว่า ก็เป็นผู้ที่เสียสละและเป็นผู้ที่ ช่วยเหลือสังคมนะครับในการเป็นจิตอาสาในการสอนอัลกุรอานนะครับก็จะมอบค่าตอบแทนนี้เดือนละ 1,000 บาทระยะเวลาก็1ปีนะครับก็พี่น้องติดตาม จาก โปสเตอร์นะติดตามจากการประชาสัมพันธ์ของฝ่าย เพจของเราได้นะครับอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของถุงยังชีพอันนี้ก็ จะเน้นในส่วนของการช่วยเหลือนะครับในช่วงที่มี สภาวะวิกฤตหรือภัยธรรมชาติหรือมีพี่น้องนะครับส่วนใหญ่มีการตกงาน ในช่วงที่มีการระบาดของโรคนะครับ อีกหมวดหนึ่งคือหมวดของหัวหน้าฝ่ายเป็นดุลพินิจของหัวหน้าฝ่ายที่จะพิจารณานะครับในการที่จะมอบ ให้กับพี่น้องผู้ที่ลำบากนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านชูรอนะครับ อีกหมวดหนึ่งก็เป็นหมวดของการช่วยเหลือ ผู้ประสบ ความยากลำบากนะครับให้กับต่างศาสนิกนะครับนี่คือ งบบริจาคที่เราแบ่งเป็น4หมวดหลักๆนะครับเราก็จะแบ่งเป็นลักษณะนี้ มันจะส่งผลทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนที่2นะครับส่วนที่2เนี่ยก็เป็นโครงการเฉพาะกิจและโครงการพิเศษ โครงการเฉพาะกิจเนี่ยก็เป็นโครงการที่เราจะเปิดรับ เราจะเปิด ช่วยเหลือนะครับเฉพาะกิจ สำหรับเคสที่มีความเดือดร้อนนะครับมีความลำบากที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน นะครับเราก็จะมาประชุมแล้วก็เราจะเปิดช่วยเหลือเฉพาะกิจนะครับด้วยบัญชีเฉพาะกิจนะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ย คุณตวนอิลฮัมก็จะเป็นผู้รับผิดชอบไปนะครับเปิดบัญชีเป็นบัญชีเฉพาะกิจนะครับเราก็จะมีการ โพสต์หน้าเพจนะครับการขอความช่วยเหลือนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีอยู่ หลายเคส นะครับหลายเคส หลายครอบครัวที่เราให้การช่วยเหลือลักษณะเปิดบัญชีเฉพาะกิจอย่างนี้นะครับ ส่วนโครงการเฉพาะกิจแล้วนอกจากเฉพาะกิจแล้วก็จะเป็นโครงการพิเศษนะครับโครงการพิเศษนี้เนี่ยเราจะเน้นในส่วนของโครงการสร้างห้องน้ำ โครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยสร้างที่อยู่อาศัย นะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็อามิตของเราจะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับแล้วก็โครงการนี้เนี่ยมันจะเป็นโครงการที่บอกโครงการพิเศษคือเป็นโครงการที่เราจะต้องนำเสนอนะครับต่อผู้ที่ประสงค์ที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับ คือพูดง่ายๆนะครับว่าพูดง่ายๆว่าเราจะต้องนำโครงการตรงนี้นะครับนำการนี้ไปเสนอต่อผู้ที่ประสงค์ที่จะบริจาคนะครับตามประเภทนะครับ เราจะเน้นในส่วนของการสร้างห้องน้ำนะครับการซ่อมแซมบ้านและก็ที่อยู่อาศัย นะครับ ก็หลักๆนะครับการทำงานของเรา ก็จะแบ่งเป็นตามที่ผมได้แจ้ง นะครับให้พี่น้องได้ทราบข้อสังเขปนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับก็คงจะ ฝากนะครับ ฝากผลงานของ ทีมงาน ของฝ่ายสังคมสงเคราะห์สำนักพิมพ์อัซซาบิกูนนะครับขอให้พี่น้องได้ติดตามผลงานของเรานะครับช่วงนี้ก็อาจจะ ชะลอการทำงานนิดหนึ่งเนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างปรับเปลี่ยนการทำงานนะครับก็เป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงรอยต่อนะครับเป็นช่วงรอยต่อเป็นช่วงมีการปรับเปลี่ยนพอสมควรนะครับก็ขอให้พี่น้องได้ติดตามโดยเฉพาะในช่วงเดือนหน้าอินชาอัลลอฮ์นะครับ ท้ายสุดนะครับก็ทางทีมงานของเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เป็นเครือข่ายการทำงานในพื้นที่ ทุกพื้นที่ใน4จังหวัดนะครับที่คอยช่วยเหลือเราตลอดมานะครับขอรับทรงตอบแทนความดีนะครับสำหรับพี่น้องร่วมอุดมการณ์ของเรานะครับพี่น้องผู้มีจิตอาสาที่ทำงานช่วยเหลือเรามาตลอดนะครับเราคงได้มีโอกาสได้ช่วย เหลือพี่น้องในพื้นที่ของเราเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ต่อไปนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับทางทีมงานของเราต้องขอขอบคุณและก็ขอรับทรงตอบแทนนะครับให้กับพี่น้องผู้ที่มีจิตศรัทธาบริจาคนะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับ พี่น้องผู้ที่มีความไว้วางใจการทำงานของเรานะครับ มีความเชื่อมั่นในการทำงานของเราก็ขอให้พี่น้องได้ติดตามผลงานของเรานะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดอินชาอัลลอฮ์ ท้ายสุดก็ขอให้ดุอานะครับให้พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับ ที่ได้ชมในขณะนี้นะครับ ได้ มี สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ปลอดภัยจาก ภาวะ บททดสอบนะครับโดยเฉพาะในช่วงของช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนา 19 นะครับขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้นะครับปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติตามข้อปฏิบัตินะครับจาก ผู้ที่รับผิดชอบจากผู้ที่รับผิดชอบโดยเฉพาะในส่วนของภาค รัฐนะครับ กระทรวงการ ภาครัฐนะครับโดยเฉพาะในส่วนของทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะครับขอให้พี่น้องได้ร่วมไม้ร่วมมือนะครับแล้วก็ปฏิบัติ ข้อปฏิบัติในเรื่องของการป้องกันนะครับการป้องกัน เชื้อ ไวรัสโคโรนา 19 นะครับและก็ที่สำคัญนะครับ เมื่อป้องกันแล้วนะครับขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ได้มอบหมายนะครับ กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องได้มั่นใจนะครับว่าโรคภัยต่างๆนี้เนี่ยคือบททดสอบนะครับบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับครับผมครับท้ายสุดก็คงจะขออนุญาต จบรายการพิเศษคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าพี่น้องทุกท่านก็คงจะ ติดตามผลงานของเราอีกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์